ขอบคุณมากนะคะ
ยินดีค่ะยินดีค่ะ เรียบร้อยนะคะ
เรียบร้อยค่ะเบาสบายมากเลยนะคะขอบคุณค่ะ
ดีใจที่ชอบนะคะ
ค่ะ
สบายใช่ไหมคะเฮ้ยหุยหุยหุย
สบายมากเลยอะเจ๊
สบายมาก แปลว่าเองไปนวดมาด้วยเหรอ
อืมก็ไม่เห็นเป็นไรเลยมันราคาเหมาอะเจ๊ก็แถมหนูอีกคนนึงไง
เฮ้ยจ่ายให้เฉพาะลูกทัวร์เว้ยปะโทอย่างนี้ก็บานนะดิ ไอ้ตบตับไม่มี โอ้ย
บินค่ะพี่
เชิญที่รถดีกว่าค่ะไปที่รถเลยดีกว่าแอร์เย็นมากค่ะไปเลยค่ะ
สามหมื่น
เชิญค่ะ
สบาย
สบายเลยนะคะ
โล่งเลยค่ะ ดีค่ะ
ระวังนะคะระวัง
ชอบไหมคะ
ระวังนะคะ
บอกแล้วตรงนี้ใครมาก็ติดใจ
ใช่ค่ะ
คือว่าทางเราก็ต้องขอโทษคุณมากๆเลยจริงๆอะนะคะที่ว่าเด็กของเราเนี่ยเขาไปทำให้ข้าวของของคุณจะต้องเสียหายนะคะ แต่พูดถึงจริงๆแล้วเนี่ยเด็กคนนี้เนี่ยนะคะก็ยังไม่ได้เป็นคนขององค์กรนะคะคือเขาเป็นเด็กที่กำลังอยู่ในระยะทดลองงานนะคะ นี่คือว่ากลับไปเนี่ยต้องหักคะแนนเยอะเลยนะเนี่ยอุ้ย ค่ะแล้วก็อันนี้ อันนี้เป็นนามบัตรของทางเราเองนะคะหากมีอะไรให้รับใช้นะคะก็บอกไปได้นะคะ
ขอบคุณนะครับ นี่ขนาดผมไม่ได้เป็นลูกค้าของคุณ คุณยังช่วยเหลือผมได้ดีขนาดนี้เลยนะครับ เดี๋ยวกลับไปผมจะแนะนำเพื่อนๆให้ซื้อทัวร์ของคุณให้เยอะๆนะครับ
โอ้ยขอบคุณมากค่ะขอบคุณขอบคุณค่ะ
ใจดีจังเลยอ่ะ
ว่าแต่คุณอะ ชื่ออะไร เอาเบอร์มา
ไม่เห็นจะต้องรู้เลยว่าชื่ออะไร ก็รู้อยู่แล้วนี่ว่าฉันทำงานที่ไหน
โอ้ย ทำผิดไหมทำผิดก็เงียบๆไว้ไหม โอ้ย อืมคืออย่างนี้ค่ะ คนนี้นะคะ นางสาวพอเพียง พรเจริญกุลนะคะหรือชื่อเล่นชื่อแพรค่ะ คุณคะคุณคุณคะเมมไหมคะเดี๋ยวลืมนะคะ
ครับ
นี่เจ๊
ฮะฮะ
ลูกทัวร์รอนานแล้วนะ
ค่ะนี่ก็ทางเราก็ต้องขอตัวก่อนนะคะยังไงก็ต้องขอโทษมากๆอีกครั้งหนึ่งนะคะเดินทางข้างใดอย่าได้ลืมนะคะนีน่า Global Travel and Services นะคะ
ครับ
ค่ะยินดีบริการขอบคุณนะคะขอโทษนะคะ
ครับผม
ค่ะค่ะเอามาเร็วเอาละค่ะ
พร้อมไหมคะขอโทษด้วยนะคะ
รอเรือกออูแอนกอดวง
สำหรับความรอ
พอเพียง เก็บแผล
เอาละค่ะ แล้ววันนี้นะคะ บริษัทดีน่า